กดลงมันก็ต่ำลง
อ๋อ เป็นการปรับระดับไฟนะคะ ตรงปุ่ม
อ่าสามครั้งครั้งที่สามเนี่ยจะสว่างมาก
ไหนช่าง อ๋อ มันสามารถปรับระดับได้สามครั้งนะคะ
อืม
มันกี่วัตต์นะคะ ช่างโจ ที่เขียนไว้ ศูนย์
ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้า เนาะ โอเค ช่างโจหยิบหลอดไฟดูหน่อยค่ะ เป็นตัวของ ที ดี หก เนาะ ตรงนี้มันเป็นแม่เหล็กใช่ไหมคะ
ใช่
มันติดตรงไหนนะคะช่าง
จุดตรงหัวจักรเนี่ย
ตรงหัวจักรเลยนะ โอขอดูหน่อย โอเค โอขอดูนิดนึง ที ดี หก อีกด้านนึงค่ะช่าง โอเค เดี๋ยววันนี้จะสาธิตหลอดไฟ LED ที ดี สิบ นะคะ ที ดี สิบ เนี่ยจะมีสองหัว ขอดูด้านหลังด้วยค่ะ ด้านหลังเนี่ยวิธีการติดมันจะมีแม่แม่เหล็กอยู่ข้างหลังนะคะ โอเค แล้วก็กำลังวัตต์อยู่ที่เท่าไหร่คะช่างโจ
ห้า
เดี๋ยวนะคะ
ศูนย์จุดห้า
อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะคะ ตัวนี้จะเรียกว่า ที ดี สิบ สองหัวนะคะ ที ดี สิบ ดับเบิล ค่ะ มาดูตัวที่สองนะคะ จะเป็นหลอด LED นะคะ เป็นตัวของ ที ดี ห้า โอเค ด้านหลังก็จะเป็นแม่เหล็กเหมือนกันนะคะ กำลังวัตต์นี้เท่าไหร่นะคะช่างโจ
ห้าศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้า เช่นกันนะคะ แล้วตัวนี้
ปรับได้
จะมีจะมีปุ่มที่สามารถปรับ
ได้สามจังหวะ
ได้สามจังหวะความสว่างอะค่ะ ไหนช่างโจลองปรับนิดนึงค่ะ
เนี่ย
กดตรงปุ่มนี้นะคะ
สอง
โอเค
สาม
ขออีกครั้งนึงค่ะ หนึ่ง
สองสาม
สาม โอเค ขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะ ตัวนี้เป็นหลอดไฟ LED นะคะ ที ดี สิบสอง มันสามารถที่จะปรับได้
โอ้
ติดได้ทุกจักรเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นจักรโค้ง จักรลา จากซิกแซกจากเข็มเดี่ยว
ปรับอย่างนี้ก็ได้
สามารถปรับได้ด้วยนะคะ กำลังวัตต์อยู่ที่เท่าไหร่คะช่างโจ
ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้า เช่นกันนะคะ โอเค
ถ้ามันมีลักษณะนี้
ตอนนี้ อ่ะฮะ
มีฟ้ากับน้ำตาลเราก็ใส่แค่นี้
วิธีการติดตั้งนะคะ
อืมก็แค่นี้
อันนี้ติดตั้งกับสวิตช์
อ่า
on off สวิตช์ที่อยู่กับจักรเลยนะคะ เปิดปิด
เนี่ย
ลองดูกัน โอเค
เนี่ย
ทำไงนะคะ โอเค
อย่าทำเหมือนผมนะ
ให้ทำไงคะ
เวลาทำเสร็จ
เวลาทำเสร็จ
ให้ปิด
ให้ปิดให้เรียบร้อยนะคะ
อ่า ให้ปิดให้เรียบร้อยอย่า ไปทำเหมือนผมปิดเสร็จ
ไม่ต้องรีบช่างโจนะคะ
อ่า อ่า
ก็พูดง่ายๆว่าหลังจากที่เราใส่ขั้วเรียบร้อยแล้ว
อืม
ลูกค้าก็คือปิดฝาได้เลย ให้เรียบร้อย
เดี๋ยวเอาให้ดูดีเลย
อ่า ให้ดูดี ช่างบอกให้ดูดี โอเคค่ะ ลอยขึ้นมาจากตรงรูใช่ไหม
อืม
โอเค ไหน โอ้ขอดูชัดๆอีกครั้งค่ะช่าง ก็ไขน็อตไปเลย เรียบร้อย
เราก็ใส่ฝาเข้าไป
แล้วก็ปิดฝาเข้าไปนะคะ ไม่เป็นไรช่างเป็นอันรู้กัน งั้นโอขอดูตัวหลอดไฟเลยค่ะ ช่างเปิด เปิดไฟได้เลยค่ะ ไม่ยังไม่ต้องปิดก็ได้ ขอดูความสว่างของหลอดไฟ ที ดี สิบแปด
อืม
ช่างหยิบหลอดให้ดูหน่อย โอเค ช่างลองส่อง ที ดี สิบแปด รหัสคำว่า สิบแปด ก็คือเราจะเป็น หลอดตรงนี้ค่ะ สีขาวๆ จะเป็นหลอดแอลอี
แปดหลอด
ดี เลยนะคะ ตัวนี้จะประหยัดไฟ สิบแปด หลอด ถ้าเกิดบอกว่า ซาว ที ดี สิบ ก็คือจะมีหลอดแบบเนี้ย ประมาณ สิบ ดวงนะคะ
ถ้าถ้าห้าก็คือห้าดวง
ห้า ดวงใช่ค่ะ ช่างตัวนี้ใช้วัตต์เยอะไหมคะ หลอด ตัว ที ดี สิบแปด เนี่ย อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
เก้า
อยู่ที่ศูนย์จุดเก้า
ศูนย์จุดเก้า
นะคะ